นี่ หนักตึงแล้วนี่เห็นวันพูด ฮูฮูฮู โคตร กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ยามรอพี่เก่าละ เขาซุ้มือแล้ววะหลังนี่ไหม เบิ้งทรงแล้วพี่น้องตรงนี้ห้อยต่ำรอบดันออกไป เมื่อวานก็เข้านะครับนั่นนะเห็นละเห็นหางละ น่าจะเข้าคู่อะครับผม เข้าเข้าทุกวันนะครับ แต่ตรงนี้ที่ใส่มาเนี่ย หนักตึงแล้วนี่เห็นวันพูด ฮูฮูฮู โคตรใหญ่อะน่าจะสามตัวครับผมโอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ อือโอ้โหอีกปลาย พิการอีกแล้วโอ้โห แม่ สามพี่น้อง ใหญ่ๆเหมือนเดิม โอ้ ใหญ่ๆครับผม หนึ่งสองสาม สามแต้ม แต่ว่า อีกตัวเนี่ย เอาไม่ได้ครับผมผอมเกิน เราก็จะปล่อยเหมือนเดิม ใช้ได้แค่สองตัวครับ โอเคครับผมพี่น้อง มันหมานคือเก่าครับ ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีครับผม อือหือ โอ้ย อือ ปลาช่อนใหญ่ครับผม เอาก่อน นี่ไม่เอา ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับเป็นตัวผู้ พิการ ปล่อยไปแล้วพี่น้อง นี่ตัวนี้ โอ้โห มา เออ โดนฟันปลา เป็นแผลเลยพี่น้อง อันตรายครับ สะบัด โดนฟัน แต้มที่สอง สองแต้ม มันๆครับผม